ใครที่ชอบออกกำลังกายเป็นประจำ เรากำลังกระตุ้นสาร antioxidant ที่ดูแลผิวของเราไปด้วย เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราออกกำลังกาย ร่างกายจะต้องการออกซิเจนมากขึ้นเพื่อจะแปลงน้ำตาลไปเป็นพลังงานให้กับร่างกาย แต่ก็ใช่ว่ากระบวนการนี้เนี่ยมันจะสมบูรณ์ทุกครั้ง ออกซิเจนส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะไม่รักดี เปลี่ยนรูปเป็น super anion ที่ก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกาย ร่างกายจึงต้องสร้างสาร antioxidant อย่าง SOD มาแปลงเจ้าตัวร้าย เปลี่ยนรูปของมันให้กลายเป็นน้ำและออกซิเจนที่ไม่อันตรายต่อร่างกาย ซึ่ง SOD เนี่ยยังมีงานวิจัยว่าเขามีคุณสมบัติในการดูแลผิวของเราจากความเสื่อมชราอีกด้วย รวมถึงทำให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนมากขึ้นด้วย ซึ่งคอลลาเจนเนี่ยไม่ได้สำคัญแค่ผิวนะ เพราะมันเป็นส่วนประกอบของทั้งกล้ามเนื้อกระดูกและเส้นเอ็นของเราด้วย มันคือโครงสร้างที่ยึดร่างกายทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างคล่องตัว และวิธีที่จะทำให้ SOD เพิ่มขึ้นแบบธรรมชาติมันคือการออกกำลังกายเนี่ยแหละ อ่ะ ไปดูที่งานวิจัยวิ่งบนลู่วิ่ง 30 นาทีต่อครั้ง 3 ครั้งต่อสัปดาห์และทำต่อเนื่อง 4 สัปดาห์ด้วยกัน ค่า SOD เพิ่มขึ้น 20%ใครนะบอกว่า 30 นาทีไม่ค่อยมีเวลา งั้นใช้ 4 นาทีก็ได้ค่ะ ทำท่าไหนบ้าง อ่ะ ไปดูเลย ซึ่งกลุ่มที่ทำงานวิจัยเปรียบเทียบกันคือกลุ่มที่ทานวิตามินซี 500 มิลลิกรัมค่ะ สังเกตได้เลยว่าเขาจะมี SOD ที่สูงกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ทานถึงเกือบ 3 เท่า ซึ่งล่าสุดที่ซิดได้มาเป็นวิตามินแบบน้ำค่ะทุกคนตัวนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งวิตามินซีแล้วก็มีสารประกอบสำคัญอย่าง copper ด้วย copper เนี่ยถือเป็นแร่ธาตุสำคัญต่อการสร้าง SOD ค่ะ และทำงานร่วมกับส่วนประกอบอื่นๆที่ขึ้นชื่อเรื่องของการดูแลสุขภาพผิว มาในรูปแบบวิตามินแบบน้ำพกพาง่ายจะได้ไม่ลืม และที่สำคัญเรื่องรสชาติแล้วก็อร่อย ใช้ความรู้ดูแลสุขภาพแล้วมาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันกับวิทยาศาสตร์ ร่างกาย